สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผม และวันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่นิกเชื่อว่า ใครหลายๆคนต้องรอคอยกันอยู่แน่นอนครับ ทุกคนกำลังอยู่กับนิกแล้วก็ special content Inside the Backrooms ครับผม เย้ สืบเนื่องมาจากวันศุกร์ที่แล้วครับทุกคนที่นิกได้มีการไลฟ์นะครับในแพลตฟอร์ม TikTok นะฮะแล้วก็มีน้องๆเนี่ยเข้ามาคุยกันแล้วก็บ่นกันมาว่าพี่นิกครับผมอยากฟังคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ The Backrooms แล้วก็อยากให้มีการจัดอันดับ สิบ อันดับหมวดหมู่ของ The Backrooms จะน่ากลัวที่สุด เอาตัวรอดยากที่สุด หรือว่า The Backrooms ที่ safe ที่สุดเนี่ย ซึ่งนิกก็ได้บอกกับน้องไปว่าเดี๋ยววันพุธนี้เนี่ยจะทำคอนเทนต์ Inside the Backrooms แล้วก็จะมาทำการจัดอันดับ สิบ อันดับเลเวลให้กับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆดูครับ แต่ว่านิกลืมไปว่าที่คลิปล่าสุดของคอนเทนต์ playlist นี้เนี่ย มันมีการจัดอันดับ ห้า อันดับของ The Backrooms ไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็เลยจะต้องขออนุญาตเปลี่ยนแผนการนิดนึงครับผมทำ The Backrooms ให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ครับ เพราะว่าเรานะครับกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่า เป็นช่วงที่เจอกับมรสุม เจอกับพายุ เจอกับฝนที่ตกหนักที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ และหลายที่เนี่ยเจอฝนจนกระทั่งน้ำท่วมสร้างความลำบากสร้างความเสียหายให้กับในหลาย ๆ พื้นที่เลยครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะฮะ ไปถึงทั่วโลกเลยฮะ และที่สำคัญเนี่ยมันลามไปถึงใน The Backrooms ด้วยครับผม ในวันนี้เนี่ยนิกมีเรื่องราวของเลเวลที่เกี่ยวกับฝนตกในเลเวลเนี่ยมาเล่าให้กับน้องๆฟังครับ และที่สำคัญเนี่ยไม่ได้มีแค่เลเวลเดียวครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีถึงสองเลเวลด้วยกัน เย้ อ่ะ กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ครับผม และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็เข้าไปพบกับ The Backrooms ทั้งสองเลเวลได้เลยครับ The Backrooms Level สามสิบสี่ Internal Precipitation หรือปริมาณน้ำฝนภายใน Survival Difficulty Class สาม ไม่ปลอดภัย ค่อนข้างอันตราย มีจำนวน Entity ระดับปานกลาง Level สามสิบสี่ ใน The Backroom Fandom นั้นเป็นพื้นที่ห้องสีขาวที่เลอะไปด้วยโคลนครับ ห้องขนาดใหญ่นี้เนี่ยไม่มีหน้าต่าง แต่ว่ามันถูกล็อกไว้ด้วยประตูเหล็กที่แน่นหนา อุณหภูมิที่นี่เนี่ยต่ำอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น มีของเหลวที่ตกลงมาจากด้านบนตลอดเวลาเหมือนกับฝนตกครับ ซึ่งคุณจะไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันตกมาจากตรงไหน เพราะว่าปริมาณของเหลวนั้นมันหนาแน่นเหมือนกับฝนที่ตกหนักเลยครับ เคยสังเกตไหมครับ เวลาที่ฝนตกหนักมากๆเนี่ย บางครั้งเราไม่สามารถมองเห็นถนนหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ด้านหน้าเราด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบน มันอาจจะมีเพดานหรือว่าไม่มีเพดานก็ได้ครับ ที่ด้านล่างที่เท้าของคุณเนี่ยเป็นโคลนที่ลึกแล้วก็หนานุ่ม มันชื้นไปด้วยน้ำฝน และเท้าของคุณเนี่ยก็จะจมลงทุกก้าวที่คุณก้าวเดินไปบนโคลนครับ ตรงบริเวณพื้นที่ตรงกลางของเลเวลนี้เนี่ยก็จะมีรั้วที่ล้อมรอบเสาปริศนาต้นหนึ่งเอาไว้ ที่สำคัญครับห้องนี้เนี่ยค่อนข้างจะมืดมัว ซึ่งนอกจากเม็ดฝนที่ตกลงมาอย่างหนาแน่นแล้วเนี่ยยังมีไฟดวงเดียวที่ส่องสว่างมาจากด้านบน ซึ่งไม่ทราบที่มาที่แน่ชัดครับทำให้การมองเห็นในเลเวลนี้ค่อนข้างจำกัด บวกกับเสียงของฝนที่ตกลงมาอย่างหนาแน่น แล้วก็ต่อเนื่องทำให้พื้นที่ในเลเวลนี้นั้นดูอึดอัดแล้วก็น่ากลัวครับ เพราะว่าคุณจะลำบากมากในการที่จะมองเห็นแล้วก็การที่จะได้ยิน ของเหลวที่ตกลงมาเหมือนกับฝนนั้นไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์อย่างที่หลายๆ คนเข้าใจนะครับ The Backrooms ไม่มีอะไรที่ปกติอยู่แล้วฮะ แต่ว่ามันถูกพิสูจน์แล้วว่าดื่มได้อย่างปลอดภัย รสชาติโดยทั่วไปเนี่ยเหมือนกับนมรสชาติสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตที่มาผสมกันครับ เหมือนกับที่เราคุ้นเคยใน Front Room มันอาจจะมีความหนืดเล็กน้อยครับ และคุณสมบัติที่สำคัญของมันก็คือ มันไม่ผสมกับของเหลวชนิดอื่น ถึงแม้ว่าคุณจะเทมันรวมกับของเหลวชนิดอื่นก็ตาม มันก็จะแยกตัวออกมาครับ มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ทิ้งคราบสกปรกอะไรเลย เวลาที่มันระเหย มาที่ Entity ที่พบได้มากที่นี่ครับ ก็จะเป็น Entity พื้นฐานทั่วไป อย่างเช่น Smiler Skin Stealer Hound ที่ไหนไม่มี Hound บ้าง แล้วก็ Faceling ครับ ที่เดินเพ่นพ่านเตร็ดเตร่อยู่ทั่วบริเวณของเลเวลนี้ เหมือนกับว่ามันเดินอย่างไร้จุดมุ่งหมายครับ เนื่องจากสภาพการมองเห็นนั้นค่อนข้างยากลำบาก อีกทั้งมันยังทำให้สถานที่นี้เนี่ยกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายมากๆ คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับว่าพวกมันนั้นเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับคุณได้ใกล้มากแค่ไหน เมื่อคุณรู้สึกตัวอีกทีเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าความตายนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วครับ ในเลเวลนี้เนี่ยไม่มีอาณานิคมหรือว่าผู้อยู่อาศัย เนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็น แล้วก็ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะไม่มีการตั้งด่านหรือว่าอาณานิคมในเลเวลนี้ในอนาคตเช่นกันครับคำแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมเลเวลนี้นั่นคือคุณต้องพกร่มแล้วก็อาวุธที่สามารถป้องกันตัวคุณเองได้ ส่วนการเข้ามาเยี่ยมชมเลเวลนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณอยากมาที่นี่ คุณต้องไปยืนตากฝน ในบริเวณใดๆก็ตามของเลเวลที่เป็นพื้นที่เปิด นอกจากนี้คุณยังสามารถเจาะทะลุกำแพงด้วยดินสอในเลเวล สี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วก็การเปิดประตูช่องแช่แข็งในเลเวล สามร้อยสิบสี่ ก็จะสามารถพาคุณมาที่นี่ครับ ส่วนการออกจากที่นี่นั้นให้คุณเข้าไปในรั้วที่เป็นรั้วกลมๆที่ล้อมรอบเสานั้นเอาไว้ ให้คุณกดเสาลงไปเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์อะไรบางอย่าง ซึ่งมันจะเป็นการช่วยเปิดประตูนำคุณไปสู่พื้นที่ของเลเวล สามสิบห้า ครับ เลเวล เก้าจุดสี่ A Rainy Day A Rainy Day Difficulty Class ไฟว์ อันตรายไม่ปลอดภัย ตรวจพบการติดเชื้อจาก Entity Level เก้าจุดสี่ นั้นเป็น sub level ที่อยู่ระหว่าง Level เก้า แล้วก็ Level สิบ Level เก้าจุดสี่ นั้นมีสภาพแวดล้อมที่เหมือนกับชานเมืองในวันที่ฝนตก ไม่มืดสนิทเหมือนกับในเลเวล เก้า แล้วก็มีหมอกที่หนาทึบเหมือนกับในเลเวล สิบ ครับ เป็นความก้ำกึ่งตรงกลางระหว่างเลเวล เก้า แล้วก็เลเวล สิบ บนถนนทั้งสองฝั่งนั้นมีบ้านเรือนที่ตั้งอยู่อย่างมากมายครับ บ้านทุกหลังเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วก็เป็นบ้านที่ทันสมัย ได้รับการตกแต่งแบบสไตล์โมเดิร์น แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าภายในบ้านนั้นก็มีฝนที่ตกลงมาเช่นกัน และน้ำที่อยู่ในตัวบ้านนั้นก็ไม่ได้ไหลล้นออกมาข้างนอกครับ เหมือนกับว่ามันมีอะไรก็ตามบางอย่างที่ห่อหุ้มพวกมันเอาไว้ เหมือนกับเป็น invisible barrier หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่ล่องหนแล้วเราก็มองไม่เห็น อย่างไรก็ตามครับ ควรระวังในการเข้าไปในตัวบ้าน เนื่องจากมันอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ลอยเกะกะ แล้วก็มีระบบไฟฟ้าที่ยังคงทำงานอยู่ ในเลเวลนี้เนี่ยไม่แนะนำให้เดินไปบนท้องถนนครับ เนื่องจากคุณอาจจะได้รับอันตรายจากฟ้าผ่า บนถนนเนี่ยจะไม่มีน้ำท่วมครับ เนื่องจากมันมีท่อระบายน้ำที่ช่วยระบายน้ำไม่ให้ท่วมในเลเวลนี้ แต่ในบางจุดเนี่ยคุณก็อาจจะมองเห็นน้ำท่วมขังเล็กๆได้เช่นกัน นอกจากนี้มีคำเตือนครับว่าอย่าเปิดฝาท่อระบายน้ำเด็ดขาด ถนนสายนี้เนี่ยมีทางแยกเล็กๆที่อาจนำคุณไปสู่ป่าที่มี Smiler ครับ Entity ที่พบทั่วไปที่นี่ก็มีอย่างเช่น Hound Skin Stealer Clump Lurker Smiler แล้วก็ที่นี่ยังมี Entity ที่มีชื่อว่า Blob Entity รูปหยดน้ำที่พบได้ในสายฝนแล้วก็น้ำที่ท่วมขัง จากข้อมูลบอกว่ามันเป็น Entity ที่เป็นสารหนืดๆครับ มาสู่การเข้าออกที่นี่บ้างครับ การเข้ามาที่นี่เนี่ยทำได้ง่ายๆด้วยการที่คุณค้นหาทะเลสาบใน Level เก้า แล้วก็การเข้าสู่ประตูอะไรก็ได้ที่ทันสมัยใน Level ลบสอง ส่วนการออกจากที่นี่นั้นไม่ซับซ้อนครับ คุณอาจจะต้องค้นหาบ้านที่ไม่มีฝนตกด้านใน ซึ่งจะนำคุณไปสู่ Level เจ็ด ส่วนบ้านหลังใดก็ตามที่มีน้ำท่วมขังอยู่ด้านในเนี่ยอาจจะมีห้องใต้ดิน ซึ่งนำคุณไปสู่พื้นที่อื่นที่มีชื่อว่า The Basement ครับ ไปไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดร่มไปด้วยนะครับตอนนี้เพราะว่าฝนเนี่ยตกแทบทุกวันเลยครับ โดยเฉพาะบ้านนี้นะฮะถ้าไม่ตกเช้าก็ตกเย็นหรือไม่ก็ตกเย็นลามไปจนถึงดึกจนถึงเช้าอีกวันเลยครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยไปไหนก็ตามก็พกร่มหรือว่าเสื้อกันฝนไปด้วยนะฮะแล้วก็ระวังนะครับเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมาพร้อมกับเม็ดฝนก็ได้ครับผม หวังว่าเลเวลทั้งสองเลเวลนี้คงจะถูกใจกับน้องๆหลายคนที่รอคอย Inside the Backrooms อยู่นะครับและถ้าหากว่าอยากฟังเรื่องราวลึกลับหรือว่าคอนเทนต์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ The Backrooms เนี่ยก็ยังสามารถแนะนำกันมาได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวนี้จะไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยนี่คงต้องขอลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ